สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดแต่รู้จักช่วงนี้มากินมะนาวนะครับ เอามะนาวมาบีบคั้นตรงนี้ก่อนเราจะได้น้ำใช่ไหมครับ มะนาวประมาณ สองถึงสาม ลูกนะครับ ลูกย่อมย่อม เสร็จแล้วเอาโซดานะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป กินแทนน้ำเลยนะครับ กินแทนน้ำเลยตรงนี้สุดยอด กินมาประมาณเดือนกว่าน้ำหนักหายไปสิบกิโลครับ มะนาวตัวนี้อย่าเพิ่งทิ้ง เอามาทาส้นเท้าครับ โทษนะครับ นี่นะครับ ส้นเท้าที่แตกๆนะครับ ถลกถลกมันขึ้นมาก่อนอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ทาเลยครับ ตรงขาแตกตรงส้นเท้าทาไปเลยครับ แค่อาทิตย์เดียวครับเห็นผล นี่กินมะนาวประมาณเดือนกว่านะครับ หายไปสิบกว่าโลนี่หุ่นดีขึ้นครับ เนี่ย อย่าไปทิ้ง เสร็จแล้วนะครับ เอาเปลือกมันนะครับ ทาทั้งสองข้างเลย ไอ้ข้างที่มันแตกเยอะๆ บางทีแสบนะครับ เวลาส้นเท้าโทษนะครับ ส้นเท้าแตกนี่ทาไปครับ สารพัดประโยชน์ครับ มะนาวนะครับ ผสมกับโซดา แล้วมันสามารถลดไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะครับ ลดไขมันในเส้นเลือดได้ นะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากๆ อันนี้เป็นยาสมุนไพรไทยๆเขาเรียกว่า มะนาว โซดาครับ ขอบคุณครับ